สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อีสานกินแซ่บมาอีกแล้วจ้า เมนูอีสานบ้านเฮานะจ้าพี่น้องจ้าต้มแซ่บกำลังสิอืดแล้วจ้าตัวสิว่างกล่องต้มมื้อนี้แมวสิพามากินต้ม ปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะจ้าพี่น้องแซ่บๆอาหาร บ่ได้ลงทุนหยังหลายมากมายเนาะจ้าพี่น้องอาหารบ้านเฮาเนาะอีสานบ้านเฮาก็กินง่ายๆเนาะจ้าพี่น้อง แมวก็สิต้มปกตินะจ้าคือแกงอ่อมทั่วไปนะจ้าก็สิมีมะนาว อันนี้สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าพี่น้องจ้า อันนี้สูตรแมวใส่บักนาวนำ แซ่บๆยั่วๆปึ๊ดๆจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามามา มาจวดๆนำกัน ทั่วสิได้กินเนาะจ้าพี่น้องจ้าเฮ็ดแล้วฮ้อนๆจ้า โอ้ยน้ำหายไปเบิดเลยบ่ได้ซดเลยจ้าพี่น้องจ้า อัน ทั่วสิตั้งกล้องลูกสาวก็ขึ้นมาเล่นนำนางลงไปเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด็กน้อยปิดเทอม สิเฮ็ดหยังกะ กะยากเนาะจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยว่าสิซดน้ำร้อนๆก็เลยได้กินเส้นร้อนๆพี่น้องจ้า มาจ้ามา โอ้ยพุ่น ปลาโตเบ้อเริ่มบาร่าเลยจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามาบีบบักนาวหวดแล้วก็แซ่บๆนำกันพี่น้องโอ้ย ทั่วสิได้กินพี่น้องพุ่นตอนบักยกบักใหญ่ อืดเบิดจ้าพี่น้องจ้าหิวข้าวคือเก่าพี่น้องอาหารบ้านเฮาแซ่บๆเมนูแซ่บๆในต่างแดนเนาะจ้ามีหยังก็เฮ็ดกินอันนั้นเนาะจ้าพี่น้องจ้า อืม แซ่บจ้ะ อืมหิวข้าวนำคือใดบุ เมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆจ้ะพี่น้อง อืม หอม หอม อันนี้ ฝรั่งเขาเอิ้นกระเทียม อันใหญ่ๆแมวก็บ่รู้คือกันว่าเขาเอิ้นอิหยัง แต่ว่ามันแซ่บเนาะพี่น้องหวาน กระเทียมใหญ่คือใดบุก็บ่รู้คือกันชื่อเขา เขาเอิ้นอิหยังบุ อืม ขอเป่าเด้อพี่น้อง ร้อนคัก กินบ่ทันน้ำเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เทปุ๊บว่าสิกินเลยก็คือสิกินบ่ได้เนาะพี่น้อง รอให้มันเย็นจักหน่อยก็ ยังว่าวุ้นเส้นเขาสิเก็บความร้อนเนาะ อืมแซ่บพี่น้องบ่มีน้ำก็แซ่บเด้อบัดนี้ เข้ากับอากาศหนาวๆพี่น้องจ๋ามือสั่น อยู่ในบ้านน่ะจ้ะพี่น้อง แต่ในห้องนี้ค่อนข้างสิเย็น มือก็เลยสั่นจักหน่อย ที่จริงบ่บ่เชิงกับว่าหนาวนะพี่น้อง แต่ว่า อากาศเย็น ก็เลยเข้ากันกับอั่นต้ม ต้มวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง ต้มปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นเรานั่นล่ะ อืม สามีไปทำงาน ปีใหม่ปีนี้แมวคือสิฉลองเลตคือคุปีล่ะพี่น้อง เพราะว่า แฟนไปเฮ็ดงาน ถ้าสิฉลอง ก็เลยโตนนางเนาะก็เลยรอให้นาง เลิกงานมาช่วงเลตเนาะจ้ะมื้อปีใหม่มื้อเคาน์ดาวน์ เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง แซ่บ บ่มีน้ำซดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ร้อนร้อนถ้ามีน้ำมันสิซดยาก อืม ปานนั้นยังฮ้อนห่วยๆอยู่พี่น้อง เนี่ยเส้นยาวทะลุ เส้นยาวเลยกล่อง อืม มาเด้อจ้ามาเด้อ วันด่วนๆบางเทื่อแมวก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สะดวกสบายแซ่บ อืม อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก อืม เส้นเหนียวนุ่มพี่น้องจ้า ปลากระป๋องกะนัว อากาศหนาวๆนี่เข้ากันปานหยังพี่น้องเอ้ย อืม อืมอืมอืม มาเลยจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวนำกันกับแมวเด้อ เมนูสดแซ่บพี่น้อง สุดยอดพี่น้องจ้า อืม มาเด้อจ้า อืม มาจ้ามา อืม แซ่บคัก คิดฮอดบ้าน เป็นเมนูคลายเหงาเลยเลย อืม อืม อิ่มแล้วลงเวทีใดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคักแซ่บอีหลีอีหลอนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแซ่บกับไอเมนู ปลากระป๋องต้มเส้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบีบบักนาวหวดจวดจ้วนะจ๊ะมันก็สิออกเปรี้ยวๆนัวๆแซ่บๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอาหารอีสานบ้านเฮาถ้าเฮา adapt ใส่มันก็ดัดแปลงใส่ดัดแปลงเฮ็ดดัดแปลงกินก็แซ่บคือเก่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าเป็นอาหาร ที่เฮ็ดง่ายต้นทุนบ่แพงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแซ่บยามใดอยากกินยามใดก็แซ่บยามนั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆนะเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าจะสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าจังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า